ครับสวัสดีครับผมเบาจากพงครับจากร้านสแต็กตำครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับสิมารีวิวครับ มื้อนี้ป่นไก่ครับใส่ข่าอ่อนครับ
เอากระเทียมมาใส่ขิง
นี่ครับ ป่นไข่ใส่ข่าอ่อนครับตอนนี้ถึงวิธีการ คั่วพริกครับคั่วข่าครับคั่วหอมครับ
โอ้ยหอมกับตัดเนาะ
นำเสนอโดยเชฟหน่อยครับ เพื่อนผมนี่เองครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดรีวิวให้เบิ่งครับวิธีการ เอ่อ อิหยังวะเขาเอิ้นหยังเกาะ ป่นไก่ครับป่นไก่ใส่ข่าอ่อนพี่น้อง
แหม
ถ้าเบิ่งเด้อว่ามันสิออกมาเป็นรสชาติจั่งใดครับพี่น้องให้ติดตามครับให้ติดตามเบิ่งครับวิธีการเฮ็ดครับง่ายๆครับพี่น้องบ่าวจะพงสิพานำเสนอพี่น้องครับ
เอาขิงคือบอกเอามาอีก
คั่วพริกครับคั่วข่าอ่อนครับคั่วหอมครับ นี่ครับวิธีขั้นตอนแรกครับง่ายๆครับ คั่ว
หัวลงไป
ให้เครื่องเทศที่ใส่เข้าไปนี่ให้มันหอม
สิได้หอมพุ่นนะ
อืม ติดตามต่อไปครับพี่น้องครับ ขอขันเบรกรายการครับผู้ใดครับผู้ใดอยากได้ปลาแดกแซบครับผู้ใดอยากได้ปลาแดกนวดพี่น้องครับให้ติดต่อมาหาบ่าวเจ้าพงครับให้ไลน์มาหาบ่าวเจ้าพงครับบ่าวเจ้าพงสิส่งให้ทั่วประเทศเลยพี่น้องครับ ตอนนี้ครับ เป็นปนเนาะ โอ้ยมึงเนี่ยหุ่นนะขัวพริก ถึงหอมขึ้นดังตุยตุยพี่น้องเอ้ย
ไก่ ไก่ไก่ก็ย่างแล้วนี่นี่
ไก่กระย่างแล้วนี่ครับ
ไก่ก็ย่างแล้วตำแล้ว
นี่ย่างตำแล้วพี่น้องครับติดตามเบิ่งครับว่าสิวิธีการสิเป็นแนวไหนครับพี่น้องครับ วิธีการง่ายๆครับ จากพี่น้อยผมนี่เองครับ เบิ่งพี่น้องติดตามชมครับโอ้ขัวพริกอันนี้ขัวพริกอันนี้แล้วหอมแล้วครับไปโขกอีกเทื่อนึงครับ ติดตามเบิ่งครับว่าสิเป็นรสชาติแนวไหนครับเดี๋ยวบาวจะพงสิซิมให้เบิ่งครับ ว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดพี่น้องตามไปเบิ่งพี่น้อง
อันนี้
อ้าย
เอาผู้สาวเถอะเนาะปอกหอมผู้สาวนี่ก็ได้ ตับนี่เด้อโอ้ยมันเด้อสิได้
ตอนนี้มี ผู้ซอยขัวหอมให้ บ่กล้า ออกโต เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่แหละครับคั่วไปเรื่อยๆครับพี่น้องคั่วให้มันหอม โอ้ยคักอีหลี ตอนนี้กำลังกินหอมกินกระเทียมขึ้นมาพี่น้องแซ่บดังหิ้นๆเลยพออยู่ในหน้ากระทะเลยวิดีโอ โอ้ย เป็นอะไรคักบ่ คั่วให้มันหอมพี่น้องคั่วให้มันสุกครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งขั้นตอนต่อไป ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนครับเอาลงครกแล้วพี่น้องครับแต่สิมาถึงขั้นตอนตำ
สาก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 ที่ใส่สาก
ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนวิธีการโขกครับตอนนี้กำลังโขกยำๆเลยนะครับพรีเซนเตอร์ครับทางร้านสแต็กตำครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่ต้องห่วงครับคนโขกให้ครับ โอ้ยเบิ่งโหลดเมื่อตำพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้าไปทักทายได้เลยครับทั้งแฟนเพจครับบ่าวเจ้าพงครับ YouTube ก็จะเป็นสแต็กตามเฮียต่อยครับ อ่า Facebook ก็จะเป็นบ่าวเจ้าพงครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามได้ครับกด Subscribe ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อสิได้มีคลิปใหม่ๆเฮ็ดให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งครับ ตอนนี้ถึงวิธีการโขกครับพี่น้อง อ๋ออ๋อตำตำเข้าไปตำให้มันนัวๆ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ
เด้อ
ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็สิถึงขั้นตอนเอาไก่ลงครับ เอาไก่ลงไปเลยนี่
ลงเลย
จวดโคกบานนี้พี่น้อง เบิ่งครับ
ใส่ใส่บะม่วงจักหน่อยให้มันออกเปรี้ยวจักหน่อยเด้อ
อ่า ครับ ใส่ผงหมกจักหน่อยให้มันออกเปรี้ยวจักหน่อยเพิ่นว่า
ออกเปรี้ยวจักหน่อย
ครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง โขกลงไปครับ เปลี่ยนมือฉมังแล้วพี่น้อง
บ่เก่งมือสมัครเล่น
เอ้ยลองมือซะแล้ว
เหนียวคือเหนียวปลาเลยเนาะบัดนี้เนาะ
เอ้ยเบิ่งเอาโหลดพี่น้องเอ้ย ครับขาดบ่ได้ครับพี่น้องครับขาดบ่ได้ครับ มื้อนี้สนับสนุนโดยครับปลาแดกครับปลาแดกของบ่าวเจ้าพงครับนี่ครับพี่น้องครับปลาแดกสแต็กตำพี่น้องเอ้ย ใส่ปนมื้อนี้พี่น้องผู้ใดอยากแซบอยากนัวให้ทักมาหาบ่าวเจ้าพงครับผู้ใดอยากแซบอยากนัวให้
ตาเป็นจั่งซี้จ้ะ
ไล่มาหาบ่าวเจ้าพงครับพี่น้องสิส่งให้ทั่วประเทศเลยพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับนี่แหละครับด้วยปลาร้าของบ่าวจักรพงศ์ครับพี่น้องครับผู้ใดอยากแซบผู้ใดอยากนัวครับพี่น้อง
แซ่บ ผู้ใดอยากเผ็ดก็ใส่หลายๆ
ให้ทักมาหา บ่าวจักรพงศ์ครับให้ไล่มาหาบ่าวจักรพงศ์ครับ
แซ่บแล้ว
เดี๋ยวบ่าวจักรพงศ์สิพาไปซิมพี่น้องโอเคนี่ครับเป็นขั้นตอนเสร็จแล้วครับง่ายๆครับ บ่ต้องปรุงหยังครับใส่แต่ปลาแดกบ่าวจักรพงศ์คือจบไปเลยครับเพราะว่าปลาแดกบ่าวจักรพงศ์ปรุงมาแล้วครับบ่ต้องใส่หยังต่อครับ
แซ่บ
แค่ไปเอาลงใส่อาหารแล้วก็ปรุงอาหารแล้วก็เป็นการเซตเลยพี่น้องครับนะครับฝากติดตามตอนตอนต่อไปนะครับผู้ใดที่เข้ามาชมแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับไปครับเดี๋ยวสิพาไปซิมครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับผมบ่าวเจ้าพงศ์ครับจากร้านสแต็กตำครับพี่น้องครับ มาเข็ดคลิปวิดีโอเต็มครับวิดีโอเต็มครับตัวนี้ครับ อ่าเป็นปนไก่ครับปนไก่ใส่ข่าอ่อนพี่น้องครับแห้งๆเลยครับ ผู้ใดอยากได้ปลาแดกแซบครับผู้ใดอยากได้ปลาแดกนัวครับให้ไล่หาบ่าวเจ้าพงศ์ครับให้ทักหาบ่าวเจ้าพงศ์ครับเดี๋ยวบ่าวเจ้าพงศ์สิส่งให้ทั่วประเทศเลยพี่น้องครับมื้อนี้มานำเสนอครับปนไก่ครับปนไก่ใส่ข่าอ่อนพี่น้องเดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับโอ้ยซิมเฮ็ดเมื่อกี้นะครับ วิธีการเฮ็ดก็ง่ายๆครับแค่ใส่ปลาร้าบ่าวเจ้าพงเข้าไปครับบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มครับแค่นั้นพอจบครับบ่ต้องใส่หยังเพิ่มนะครับปลาร้าบ่าวเจ้าพงครับนัวแล้วครับเข้มข้นแล้วบ่ต้องใส่หยังเพิ่มพี่น้องครับปรุงแค่นั้นครับส้มตำคือกันครับยำคือกันครับใส่วิธีเดียวกันครับใส่เข้าไปแล้วบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มครับ เปลี่ยนแค่รสชาติว่าผู้ใดอยากได้ปะอยากผู้ใดอยากได้รสชาติเข้มผู้ใดอยากได้รสชาติเปรี้ยวผู้ใดอยากได้รสชาติหวานแค่นั้นครับบ่ต้องปรุงหยังเติมครับและก็บ่าวจักรพงศ์ครับบ่ได้สงวนสิทธิ์ครับว่า ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากได้รสชาติใดหรือจะเฮ็ดรสชาติใดบ่ได้สงวนสิทธิ์ครับบ่จำเป็นต้องเป็นปลาร้าบ่าวจักรพงศ์ก็ได้ครับบ่จำเป็นต้องเป็นน้ำยำบ่าวจักรพงศ์ก็ได้ครับบ่จำเป็นต้องเป็นน้ำตำไทยบ่าวจักรพงศ์ก็ได้ครับปลาร้าไผก็ได้ครับในท้องตลาดมีหลายครับถ้าผู้ใดอยากได้สูตรบ่าวจักรพงศ์ครับผู้ใดอยากได้ตำคือบ่าวจักรพงศ์พี่น้องครับให้ทักหามามาหาบ่าวจักรพงศ์ครับให้แชทมาหาบ่าวจักรพงศ์พี่น้องครับ ให้ไลน์หาบ่าวจักรพงศ์ครับเดี๋ยวบ่าวจักรพงศ์สิส่งให้ทั่วประเทศเลยครับนี่ครับพี่น้องครับอันนี้สิเป็นน้ำยำพี่น้องน้ำยำมะม่วงครับของร้านสแต็กตำครับยำมะม่วงผู้ใดนั่งยำมะม่วงยังบ่เป็นนะครับเฮาให้เขาไปเบิ่งใน อี พี ของบ่าวจักรพงศ์ครับอยู่ในช่อง YouTube ครับพิมพ์คำว่าสแต็กตำเฮียต่อยและก็แฟนเพจก็สิเป็นบ่าวจักรพงศ์คนเพี้ยนครับและก็ Facebook ก็สิเป็นบ่าวจักรพงศ์คนเพี้ยนครับผู้ใดอยากได้ปลาแดกแซ่บครับผู้ใดอยากได้ปลาแดกนัวอย่าลืมเด้อพี่น้องทักเลยครับเดี๋ยวสีธงให้ทั่วประเทศครับพี่น้องครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามทุกคลิปนะครับทุกคลิปเลยพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจตลอดมากครับขอบคุณทั้งผู้รักผู้ใหญ่นะครับที่ให้การสนับสนุนตลอดมากครับ เดี๋ยวสิพาซิมแล้วพี่น้องว่าหลายๆแล้ว อุ้ย นี่ครับพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวสิเมียงให้เบิ่งเลย อ่ะ เอาหลายใหญ่ห้างครับ อยู่พัทยาได้นี่บ่ได้อยู่ไฮอยู่หน้า ใส่มือดีกว่าเนาะแซ่บกว่าอืม แซ่บคัก อืม อืม อืมมะเขือ อืม อืม นัวคัก บ่ได้ว่าเอาดอก อืม เอาอีกคำหนึ่งพี่น้อง อืม เมียงใส่มะเขือ อืม อืม สุดยอด ขออีกคำหนึ่งพี่น้อง บ่แล้ววะ อืม อืมอืม บ่แล้วบ่แล้ว คำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อืม สัดเข้าไปเลย อยู่พัทยาได้นี่บ่ได้อยู่อยู่หน้าได้นี่ อืม อ่าสุดยอดพี่น้อง แซ่บเป็นแซ่บนัวเป็นนัวพี่น้องบ่ต้องห่วงครับบ่ต้องปรุงต่อ โอ้ย แซ่บคัก อย่าลืมครับผู้ใดอยากได้ปลาแดกแซ่บครับผู้ใดอยากได้ปลาแดกนัวครับ ให้ทักมาหาบ่าวเจ้าพงครับ ให้ไลน์มาหาบ่าวเจ้าพงครับให้แชทมาหาบ่าวเจ้าพงครับ บ่าวเจ้าพงสิส่งให้ทั่วประเทศครับ บ่าวเจ้าพงบ่ได้สงวนสิทธิ์ครับว่าผู้ใดสิเฮ็ดรสชาติใดบ่ได้ว่าครับถ้าผู้ใดอยากได้รสชาติของบ่าวเจ้าพงครับ ที่บ่าวเจ้าพงเฮ็ดอยู่ร้านครับให้ทักมาหาบ่าวเจ้าพงครับให้ไลน์มาหาบ่าวเจ้าพงครับบ่าวเจ้าพงสิส่งให้ทั่วประเทศเลยพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ